และที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Honda Prelude Generation ที่ 2 ครับ เป็นครั้งแรกนะที่ผมได้เห็น Gen 2 แบบเป็นๆเลย ก่อนหน้านี้ผมเคยเห็น Gen 1 ที่อเมริกา แล้วก็เคยขับ Gen 3 Gen 4 แน่นอนผมมีที่อเมริกาแล้วก็ที่ไทยด้วย แล้วก็ Gen 5 ก็เคยขับ นี่คือครั้งแรก ตัวเป็นๆ สวยกว่าที่คิดเยอะเลย เจสซี่เพื่อนผมอะที่เท็กซัสเคยจะเอา Gen 2 เนี่ยมาขายให้ผม แต่ผมปฏิเสธไป เพราะตอนนั้นอยากได้ Gen 3 มากกว่า ตอนนี้แอบเสียดายแล้วนะ <laughs> สวยจริง ดูไฟ pop-up สิ มันดูมีอะไรมากกว่า Gen 3 เยอะเลยนะ พูดถึงด้านหน้ามันเวลาเปิด pop-up ขึ้นมานะครับ และนี่ก็เป็นครั้งแรกของ Honda นะครับ ที่เขาใส่ระบบ Double Wishbone เข้าไปทำให้รถคันนี้จัดได้ว่าเป็นรถที่ handling ดีอันดับต้นๆของโลกในยุค 80 ตอนต้นเลยก็ว่าได้นะครับ ขับสนุก Honda Prelude Gen 2 เนี่ย ออกมาครั้งแรกเมื่อปี 1983 นะ แต่คันนี้เป็นปี 1985 แล้วก็มีอยู่คันเดียวในไทยด้วยนะครับ ถือว่าเป็นของที่หายากมากๆ แล้วก็มีคุณค่าสุดๆนะฮะสำหรับสาย Honda เนี่ยสวยงาม สปอยเลอร์ นุ่ม พวงมาลัยซ้ายครับ โอ้ไงล่ะ เป็นอะไรที่คุ้นเคยมาก รถพวงมาลัยซ้าย <laughs> โอ้โห คันนี้สภาพดีมากอะคอนโซลยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลย ช่องแอร์เชื่อมออกจากคอนโซลเข้าประตูนะครับ แล้วก็จะมาโผล่ตรงนี้ <laughs> สไตล์ของ Prelude ก็แหละ บอกเลยนะ ถ้าได้ Prelude คันนี้ขับเป็นของตัวเองนะ ยิ้ม ยิ้มทั้งวันน่ะวัสดุอย่างดีเลย พับเบาะได้ด้วย ถ้าเป็น Prelude Gen 4 ของผมเนี่ยนั่งหลังเนี่ยหัวผมติดนะ ความเป็นสปอร์ต curve ของยุค 90 เนี่ยมันเลยทำให้เสีย headroom ไปครับ แต่ว่าดีไซน์เนี้ยปี 83 headroom ยังเหลือ ผมสูงประมาณ 181 พอดีถือว่านั่งสบายกว่า Gen 4 เยอะมาก ๆ เลยนะ ถึงแม้ว่าเข่าจะต้องแบะหน่อย แต่ก็ยังนั่งสบายกว่า Gen 4 เยอะครับข้างหลังอะ่ะ โอ้โห แต่รู้สึกว่าข้อเสียจะไม่มีที่เหยียบเบาะพับจากข้างหลังนะครับ <laughs> ต้องให้คนข้างหน้าลุกขึ้นไป
เดี๋ยวผมเร่งรอบเครื่องให้ดูพี่
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย
เสียงโหดมาก
โอ้ย
นี่ขนาดยังไม่จูนนะพี่ ถ้าจูนแวตกว่านี้อีก
แจ๋ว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 ครับ เรามารู้จักกับพี่เจ้าของ Prelude คันนี้ดีกว่า พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อออสครับ
พี่ออส
ครับ
พี่ออสได้คันนี้มายังไงอะครับ
จริงๆ คันนี้ผมตามเขาต้องหลายทีแล้ว แล้วก็ผมไปขอซื้อเขาแล้วทีแรกเขาไม่ขาย
อ๋อ
เพราะมันเป็นรถมาจากอเมริกา เป็นรถศิษย์นักเรียนของเขา
ครับผม
แล้วเขาก็จอดทิ้งไว้ 14 ปี
โอ้
วันแรกเลยอ่ะผมซื้อมาผมกลัวเขาจะตัดสินใจเปลี่ยนใจ เพราะทีแรกเขา บอกว่าจะขายแล้วก็บอกไม่ขายอีกอะไรเงี้ยเขาก็แบบ เหมือนไม่อยากขายอ่ะ
เสียดาย
ใช่ พอผมซื้อเสร็จเนี่ย ผมว่าช่างไปสตาร์ทเครื่องจนติด แล้วขับกลับมายางบวมเป็นลูกมะกรูดเลย บวมบูบูบูผมก็วิ่งกลับมางั้นเลย กลับมาถึงปุ๊บพอถึงอู่ปุ๊บเนี่ยผมยกเครื่องออกในวินาทีนั้นเลย คือเครื่องร้อนๆเนี่ยยกออกเลย
อืม
เพราะผมกลัวเขาเปลี่ยนใจไม่ซื้อไม่ขาย
<laughs> อันนี้เป็นเทคนิคนะ คือไม่ได้ว่าอุ้ยคันอยากจะแต่งแล้วอะไรไม่ใช่
คือมึงไม่ขายก็ไม่ทันละ
เครื่องไปแล้ว
ไม่ทันละเครื่องมือหลุดออกมาข้างนอกแล้ว
อ๋อ <laughs> ไม่กลัวเขามาดูคลิปนี้แล้วได้ยินเหรอ
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
<laughs> หยอก
ก็ไม่ทันละ <laughs> เครื่องมือหลุดมาข้างนอกแล้ว <laughs> หลังจากนั้นก็เริ่มทำมาเรื่อยๆ ก็วางเครื่อง ก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะวาง K24
ครับ
แต่ก็ทีแรกก็ไม่คิดว่าปัญหามันจะเยอะขนาดนั้น วางไว้นี่โอ้โหปัญหาแบบเยอะมาก ติดล่างติดบนติดข้าง ความร้อนขึ้นฝากระโปรงทุกอย่าง กว่าจะจบก็เบ็ดเสร็จเนี่ย รวมทั้งทำสีทำอะไรก็น่าจะ2 ปีกว่า
2 ปีกว่าบอกงบได้ไหมครับทั้งหมด
ใช่ ครับล้านหนึ่งล้านกว่าบาท
หมายถึงชุดแต่งด้วยหรือเปล่าครับ
ทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเลย เครื่องเอยอะไรเอย
ไม่รวมรถนะ
ไม่รวมตัวรถ ทั้งเครื่องทั้งของอ
น่าจะประมาณล้านกว่าบาท
c เซสซอรี่ล้อ
ใช่ใช่ใช่ล้อนี่เบิกใหม่ครับ น่าจะแสนนิดนิด
ทั้งเซ็ตแสนนิดนิด
ไม่รวมยาง
อืมเป็นของอะไรอะครับ
W Work ครับ Seeker
อื ม
Seeker นี่ดังนะครับ จริงๆล้อ Seeker ตอนนี้คนอยากหารุ่นนี้เยอะมาก แต่ว่ามันไม่ได้มันเลิกผลิตแล้ว แล้วมันก็เลยกลายเป็นของหายาก เจอของเก่าก็ส่วนมากก็จะแบบไม่ใหม่อย่างเงี้ย
อืม
ขอบมันก็จะ drop ๆหน่อย แล้วก็รอยมีรอยมีอะไรมันก็จะ drop เยอะ อย่างพวกนี้คิ้วประตูเนี่ยผมเบิกใหม่หมด พวกนี้เบิกใหม่หมดเลย
อืม
เพราะตอนมามันยับมาก ผมเมี่ยงมันยับมาก
ครับ
แล้วก็ไฟท้ายก็เบิกใหม่ ข้างหน้าอะไรเงี้ย คือเจอก็เบิกใหม่หมดนะครับ ในญี่ปุ่นบางทีเราก็ยังได้เห็นอยู่ของบางอย่าง อย่างสุดท้ายเนี่ยมันมีเวทอากาศที่เป็นอลูมิเนียม ผมไม่กล้าซื้อจริงๆมัน60,000อ่ะ200,000กว่าเยนอ่ะ ผมว่ามันเกินไปอ่ะ
อืมทำไมถึงเลือก Prelude อะครับ
ด้วยในความที่ EG กับ EK เนี่ย ถ้าเราทำก็คงต้องทำอันนี้ หรือไม่ก็ EF 3 ประตู แต่ด้วยตัวรถ EF 3 ประตูรถแท้เนี่ยมันแทบไม่มีเลยอ่ะ มันมีแต่รถทำเอา 4 ประตูไปตัดตูด ซึ่ง สำหรับผมอยากได้รถแท้ คือ EG กับ EK เนี่ย คนไทยแม่งทำสวยมาก มาก คือยอมเลยอะเราทำไปไม่รู้จะสวยสู้เขาได้เปล่าอย่างนี้ดีกว่า สุดท้ายก็ ไปมองที่ Prelude แต่ Prelude เนี่ยพอ Gen 4เนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่ามันฉลาดแล้ว มันไม่ควรเป็น K24 ไม่มันควรจะเป็น H ละ ใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องถอยมา Gen เก่าๆ พอถอยมา Gen เก่าเนี่ย ผมไปเจอ Gen 3ทีแรกคิดว่าจะทำ Gen 3เพราะมันมี Gen 3ให้เลือก หลังจากวันนั้นนะผมไปเจอคันนี้ที่เป็นของเพื่อนผมที่มาจากอเมริกาไปบ้านมันเจอ Gen 2ก็เลยมุ่งมั่นว่าจะเอาคันนี้ทำให้ได้ ก็รอมาเป็นปีกว่ามันจะขายจนสุดท้ายมันขาย พอมันขายมาก็เลยมาทำ Gen 2แต่พอลงมาทำ Gen 2อ่ะ เรารู้สึกได้เลยว่า Gen 2แม่งมีเสน่ห์มาก ไอ้คันเนี้ย ถ้าพี่ขับตามท้ายมันนะ พี่จะสังเกตได้เลยว่ารถมันกว้าง พอเวลารถกว้างแล้วบางเนี่ย มันจะสวยมาก ขนาดเราทำเองอ่ะ วันที่มันเสร็จอ่ะ วันที่มันวิ่งออกบนถนนแล้วเราตามมันนะ เรายังมีความรู้สึกว่า เชี่ยมันสวยขนาดนี้วะ
นั่นคือเอกลักษณ์ของ Prelude เลย
เออ แล้วมัน
บานและแบน
ใช่แล้วมันแบบเฮ้ยมันสวยว่ะ คือคันเนี้ย ผมบอกอีกอย่างหนึ่งนะ ทำอีกอย่างหนึ่งที่สวยเลยนะ แต่มันขัดใจผมผมเลยไม่ทำถุงลม
อะไรครับ อ๋อแต่อย่างนี้ก็ไม่ได้ขับยากใช่ไหมครับ ถือว่าเป็นความสูงที่แบบ ขับไม่ยากในกรุงเทพ
ในกรุงเทพไม่ยากอยู่แล้ว คันนี้มันแพ้อย่างเดียว มันแพ้หลังเต่า
อ่า
คือคุณจะมีคลื่นอะไรก็ได้ หลุมอะไรก็ได้มันไม่ติด แต่คุณอย่าโผล่มาตรงกลางนี้ เพราะว่าเครื่องมันห้อย
ด้วยความที่ว่ามันเป็นเครื่อง K24 มันเลย
ถูก คือมันยาว
ยาวลงมา
คือเครื่องมันเนี่ย พี่ดันขึ้นบนน่ะแม่งก็ไปชนฝากระโปรง
อ่าครับผม
พี่ดันลงมาล่าง มันก็ลงมาโดนพื้น
ก็จะติดพื้น แล้วพี่ใช้วิธีแก้ไงครับตอนนี้
ก็ผมก็ดันให้มันสูงที่สุด แล้วก็ตัดแกนฝากระโปรง
อืม
หลบในแกนฝาโปรงที่มันโดนคานเครื่องไอ้โดนฝาเครื่อง แล้วก็ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
ครับผม
ส่วนข้างล่างเนี่ย ผมก็ทำกันแข็ง เพื่อให้เตือนตัวเราเองว่า เฮ้ยมันเฉี่ยวแล้วนะ มันโดนแล้วนะ เคพี่จะทำ300ม้าเนี่ย24เนี่ย หมู เทอร์โบลูกเดียว
ครับผม
อย่างนี้เลยไม่ต้องแตะอะไรเลย พี่เปลี่ยนเขาขึ้นเทอร์โบใส่อินเตอร์
จบ
500ม้าเลย
จบ ง่ายๆเลย
กล่องก็กล่องจูนอยู่แล้ว กล่องเอเก่งกล่อง AEM อยู่แล้ว แต่ถ้าไอS2000พี่อ่ะ500อ่ะ กับเครื่องมันอ่ะ ผมว่าประมาณล้านหนึ่งอ่ะ ไม่รู้อยู่ได้ด้วยเปล่า ไม่รู้ระเบิดก่อนเปล่า
ใช่ใช่ใช่เขาถึงถอดกันออกไงฝรั่งมันค่าแรงแพง
ใช่ พี่ใส่ K24 ไปแม่งสตาร์ทไล่ข้างอย่างเดียว คอ ID ลิ้น header หัวฉีด กล่องจูน 230 ได้ทุกคัน สไตล์ทำรถผมเนี่ย my style ผมจะทำรถไม่เหมือนคนอื่น สมมุติว่าถ้าผมรถคันหนึ่งผมจะใส่ Mugen เนี่ย ผมจะไม่ Mugen ทั้งคัน ไม่ใช่ผม แต่ถ้า Mugen อะไรสวย ผมจะเอาอันนั้นของ Mugen มาใส่ ถ้าอันไหน Spoon สวย ผมจะเอาอันนั้นของ Spoon มาใส่ นึกออกไหมฮะ
นึกออกครับ
คือผมจะ mix and match คืออะไรสวยเลือกอันนั้น ไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าต้อง โอ้โห พอพวงมาลัย Mugen ต้องเบรก Mugen ต้องล้อ Mugen เบาะ Mugen ไม่ใช่ผม
นั่นก็คือสไตล์การแต่งรถที่ชัดเจนของแต่ละคนจริงๆก็อยากจะฝากเด็กๆในไทยหลายๆคนรุ่นใหม่ๆนะครับว่าหาแนวของตัวเองให้เจอในการ
ใช่
แต่งรถ
My style ครับ My style ของพวกนี้
เพราะว่าที่อเมริกาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้กันทั้งหมดซะส่วนใหญ่คือมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองหมด
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่ถ้าคุณแต่งแล้วอะคุณออกไปจอดอะ10 คนอะ7คนบอกว่ารถคุณสวยอะคุณภูมิใจได้แล้วว่ารถคุณสวย
ก็ตามนั้นนะครับฝากไปด้วยแต่ยังไงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นจะเล่นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ขอให้เคารพสไตล์ของแต่ละคนครับ
ใช่ใช่
นักเลงรถอเมริกาจะประมาณนี้คือเขาเคารพสไตล์การแต่งรถของแต่ละคนไม่ใช่ว่าเราเห็นแบบนี้ไม่ชอบแล้วเราก็ไป
ใช่ ก็ไม่ได้ไปบูลลี่เขา
ไม่ต้องไปบูลลี่ไม่ต้องไปอะไรเขาคือมันรักรถเหมือนกันอะสไตล์ใครสไตล์มันแล้วมันจะเกิดความแตกต่างมันจะเกิดงานศิลปะมันจะเกิดแฟชั่นใหม่ๆขึ้นมาไม่งั้นมันจะจำเจครับ
ใช่ ถูก ใช่
เราต้องเปิดกว้างยอมรับ
ใช่
ตามนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ออสมากครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเตรียมขึ้นสไลด์ฮะไปแก้อาการกล่องเฮ้ยมีเสียงถอยด้วยเฮ้ยเสียงถอยหลังแบบญี่ปุ่นโอ้ตอนนี้เครื่องยังเดินไม่ค่อยปกติฮะต้องไปเปลี่ยนกล่องสไลด์ไปเปลี่ยนกล่องแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นรถขับนิดนึงขึ้นสไลด์โอ้โหสวยจริงเว้ยแม่งแปลกตาว่ะคันเดียวในไทยนั่นแน่
โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> โอ้ยธรรมดาที่ไหนล่ะทำไปเล่นไปโอ้แต่มันดูแบนจริงๆนะในกล้องอาจจะถ่ายออกมาแล้วดูแบบ
หนาหนาปักเลยอะ
ไม่ค่อยแบนแต่คันจริงๆมันดูแบนๆวายๆจริงๆนะ มันแสดงถึงความเป็นรถสปอร์ตเนี่ยครับต้องแบนๆไวๆแบบนี้ล่ะ
ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องพี่ชิโร่นะคะ ขอบคุณค่ะ